สำหรับท่านที่ใช้ Mazda นะครับตระกูล SKYACTIV นะครับที่เป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะครับ ถ้าในศูนย์บริการไม่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้นะฮะมีคำแนะนำเลยนะฮะว่าสามารถเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับหรือเปลี่ยนไส้กรองเกียร์ข้างนอกได้ครับ สำหรับคันนี้นะครับวิ่งมาประมาณ 120,000 แล้วนะฮะ เปิดอ่างเกียร์ครั้งแรกนะครับตั้งใจว่าจะเปลี่ยนไส้กรองเกียร์ครับเรามาดูสภาพกันครับว่าเป็นยังไงนะฮะ เมื่อ 20,000 กิโลเมตรที่แล้วนะครับมีการฟอกเกียร์ไปแล้วนะครับ นี่คือสภาพของน้ำมันเกียร์เมื่อ 20,000 กิโลเมตรที่แล้วนะครับ ก็ยังคง มีสีนะครับก็คือเปลี่ยนจากสีน้ำเงินนะครับมาเป็นสีแดงแล้วนะครับแล้วก็นี่ก็คือในเรื่องของก้นอ่างที่แม่เหล็กดูดความสกปรกเอาไว้นะครับ นี่ครับคือไส้กรองเกียร์นะครับที่เป็นพลาสติกนะฮะเดี๋ยวเราจะ แกะไส้กรองเกียร์นะครับลูกเดิมนะครับจากโรงงานเนี่ยนะฮะออกมานะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราแกะออกมานะฮะนี่คือสภาพของไส้กรองเกียร์ออโต้ครับที่เป็นเกียร์ตระกูล SKYACTIV นะครับ นี่ฮะเราแกะออกมาแล้วก็จะเห็นตัว เรือน body นะครับเรือนวาล์ว body นะครับตอนนี้เราทำความสะอาดนะครับโดยการ ฉีดสเปรย์ทำความสะอาดนะครับเพื่อที่จะกำจัดคราบนะครับสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่นะครับบริเวณก้นอ่างรวมทั้งบริเวณเรือนวาล์ว body นะครับแล้วก็บริเวณตามซอกหลืบต่างๆนะครับที่อยู่ภายในเกียร์นะครับที่ มัน เกิดความสกปรกนะครับตรงนี้เราก็ฉีดทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสเปรย์ที่เราใช้นะฮะอันนี้ก็คือหลังจากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนไส้กรองเกียร์ครับตัวใหม่นะครับเปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ทากาวประกบอ่างนะครับ ขันปอนนะฮะ ขันน็อตก้นอ่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปนะครับแล้วก็ทดสอบนะครับ สำหรับการวัดระดับน้ำมันเกียร์นะครับเราจะทำการวัดที่อุณหภูมิประมาณ 62 องศาเซลเซียสนะครับแล้วเราจะเช็คระดับนะครับว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถึงขั้นตอนของการขับทดสอบนะครับหลังจากนั้นเราจะนำรถกลับมาตรวจสอบการรั่วซึมนะครับและเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นอันจบครับ ขอบคุณข้อมูลจาก The Garage Master The Professional Car Service แล้ว EP ต่อไปนะครับจะเจอเรื่องราวของอะไรนะครับโปรดติดตามครับ